สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bee อีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย ทุกคนวันนี้นะ เดี๋ยว Bee นะคะจะมาปั่นมะม่วงให้แม่นะคะ แต่ว่านะคะเครื่องของเรานะมันไม่ทำงานค่ะทุกคนมันตุยไปแล้ว มันใช้ไม่ได้ค่ะ เราก็เลยใช้เครื่องสำรองนะ อันนี้มันเป็นเครื่องอัตโนมัติใช่ไหม <laughs> ว่าไงจ้าคนสวย
หิวข้าว
หิวข้าว หาข้าวสิลูก ไป
ไปขอข้าว
นี่จ้ะ ก็เลยได้มาใช้นี่เครื่องอัตโนมือทุกคนจะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยว เราก็จะเอาใบมีดนะคะ ใส่ลงไป แล้ว Bee ก็จะตักมะม่วงใส่ลงไปค่ะ หนูอย่าตักเยอะนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นนะกินอีก โอเคไหม
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ Bee ก็จะปิดฝา ไปกินตรงหน้าบ้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดึงกัน นี่ค่ะทุกคนพอปั่นแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่มันจะไม่ละเอียดเท่ากับเครื่องปั่นนะ แต่มันก็ยังพอแก้ขัดไปได้นะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Bee อีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะคะ Bee ก็มาปั่นมะม่วงให้แม่ค่ะ มะม่วงตัวนี้นะคะก็เป็นมะม่วงนะคะ ต้นที่บ้านนะคะ แล้วก็ต้นข้างบ้านด้วยนะคะ ในวันที่ฝนตกนะคะ ก็ลมแรงนะคะ แล้วก็พัดมะม่วงนะคะร่วงเยอะมากๆเลยเนาะแม่ของ Bee นะคะเขาก็เสียดายค่ะเขาก็เก็บเก็บเก็บนะคะ มารวบรวมนะแล้วก็ปอกค่ะ แล้วก็ฝานไว้ค่ะทุกคน แกก็บอกว่าให้ Bee นะคะ ปั่นเครื่องให้หน่อย แต่พอดีว่าเครื่องอะค่ะ มันซื้อไว้นานมากแล้วทุกคนมัน มันไม่ได้ใช้ตลอดค่ะ แม่ก็แกไม่ค่อยชอบใช้เครื่องนะคะ อิเล็กทรอนิกส์เนาะเอาไว้แบบทุ่นแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราซื้อมานานแล้วมัน ไม่มีคนใช้นะคะ มันก็พังค่ะ แล้วทีนี้บีนะคะเป็นคนชอบซื้อค่ะ ซื้ออันนู้นอันนี้นะคะ เหมือนกับของเล่นนะคะ ก็เลยนะคะได้เครื่องนี้นะ เอามาแทนนะคะ มันเป็นเครื่องปั่นมือค่ะ ก็ยังดีนะทุกคนที่บีซื้อเครื่องนี้มานะคะ ถ้าไม่งั้นก็สงสัยจะได้ขยำขยำเอาเนาะ มันก็จะใช้เวลานานมากกว่านี้นะคะ
คุณยายกำลังจะก่อไฟค่ะ <laughs> โอ้ยควันแม่
ก่อไฟกวนมะม่วง
ก่อไฟกวนมะม่วงค่ะ นี่แหละวิถีบ้านๆเลยไม่กวนแก๊สด้วยนะ
ควันแก๊สยืนไม่ไหว
<laughs> เปลืองใช่ไหม มันใช้เวลานาน
ไม่ มันยืนไม่ไหว
อ๋อ แม่บอกว่าแก๊สมันสูง แกยืนกวนไม่ไหวอย่างนี้แกยังนั่งได้
หลังจากที่บีนะคะได้ปั่นมะม่วงให้แม่เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาชวนลูกนะคะ ช่วยกันพับผ้านะคะ ผ้าอันนี้ก็เป็นผ้านะคะที่พวกเรานะคะพากันไปเที่ยวนะคะทริปล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็พากันไปพัทยานะคะ แล้วก็หอบมาซักที่นี่ แดดที่ประเทศไทยนะทุกคนมันร้อนมากๆนะคะ ซักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตากแป๊บเดียวนะแห้งเลยนะ ก็วันนี้เสื้อผ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ส่วนแม่ของบีนะคะ ก็กวนมะม่วงวนไปนะทุกคนก็จะได้หลายๆหม้อนะคะ เพราะว่ามะม่วงนะคะมันร่วงอยู่ตลอดเวลานะคะ แกก็จะเก็บสะสมไว้นะ แล้วก็เอามาปอกนะคะ พอมันได้หม้อหนึ่งแกก็จะปอกไว้นะ ส่วนบีกับแบมนะคะ ก็จะได้นะคะ ดึงให้ยายนะ ตอนนี้นะคะลูกสาวของเรานะก็ดึงเป็นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้นะคะ ก่อนที่เรานะคะจะกลับออสเตรียนะคะ นางก็จะได้นะคะช่วยยายนะคะทำเพราะว่าคนแก่นะคะเขาเสียดายเนาะแล้วก็มะม่วงมันก็ร่วงตลอดเวลา แล้วต้นที่บ้านบีนะคะ แม่เขาก็บอกว่ามันมีตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันจะเยอะหน่อย เพราะว่ามันเจอพายุฤดูร้อนนะคะ แล้วมันก็ เป็นช่วงที่ลมแรงมากๆนะคะ มันก็เลยร่วงเยอะนะคะ ก็เลยได้เก็บเอามา กวนกันนี่แหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะตอนเย็นนะบีก็ขี่รถไปตลาดนะคะบีก็วันนี้ได้ขี่รถแม่ไปตลาดนะคะ เพราะว่ารถของบีนะยังจอดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงนะคะ ตอนที่บีนะพาลูกนะคะไปเที่ยวพัทยานะคะ ก็เลยนะคะ ต้องขอยืมรถแม่ไปรถแม่เขาก็จะคันเล็กๆน่ารักนะคะ เป็นรถป๊อปนะ ก็ขี่ไปตลาดนะคะ ถ้าช่วงเย็นๆนะคะ ยุ่งๆเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆนะคะ ถึงจะออกไปเอารถนะคะของตัวเองนะ เพราะว่าเวลาที่เราจะออกไปไหนนะคะ ลูกสาวบีก็จะได้ไปด้วยเนาะเพราะว่ารถคันนี้นะคะ มัน มันเป็นรถคันเล็กนะคะ เล็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็เสียงดังนะคะ เสียงดังมากๆเลยนะ ขับรถไปทีนะคะ คนก็มองกันเต็มเนาะ เพราะว่าเขานึกว่าเรามาตัดหญ้านะคะ แถวนี้ บีไปตลาดมานะคะ บีก็ได้ของมาเยอะเลยจ้าทุกคน
ไม่ปล่อยมันเอาแค่ไฟอะไร
คุณยายบอกคุณยายเหนื่อยแล้ว เพราะว่าคุณยายบอกว่าไม่รู้ว่า มันจะต้องเหนียวแค่ไหน <laughs> ว่ามันจะต้องแห้งแค่ไหน อันนี้กวนแบบธรรมชาติเนาะไม่ได้ใส่อะไรเลย แม่ใส่เกลือลงไปนิดนึง
พรุ่งนี้ก็นั่นแล้ว
น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็แข็งแล้ว
อ่าฮะ
ไม่เรามันก็ระเหยไปด้วยอ่ะ
จ้ะ <laughs>
อืมมา
อืม ก็นั่นแหละพอดีแหละ เอากวนไว้
ไม่พอดีหมดไฟนะ
อือฮึหมดไฟ มาจากทุกคนมาดูว่าวันนี้บีได้อะไรมั่ง เดี๋ยวบีจะมีอะไรมานำเสนอทุกคน ทุกคนมันมืดหน่อยนะ เพราะว่า ไฟมันเสียค่ะ แล้วก็เลยยังไม่ได้ไปซื้อมาเปลี่ยน บีก็ลืมตลอดเลย นี่บีได้เป็ดพะโล้มานะคะ ให้ลูกสาว แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูของแม่ค่ะ บีไปตลาดมา แล้วก็บีซื้อผัดพริกปลาดุกค่ะ บีอยากกิน แล้วก็ซื้อปลาดุกย่างมาด้วยทุกคน แล้วก็มีน้ำพริกแมงดาอันนี้ลูกก็ชอบกิน แล้วก็มีผักนะคะ มาจิ้ม แล้วก็ซื้อโรตีมาให้น้องด้วย2 อัน นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นง่ายๆ เห็น นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนผักกำละ5 บาทค่ะ บีก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ เป็นของชาวบ้านนะคะ พี่ๆดูวันนี้ใบบัวบกกำละ5 บาทค่ะ แล้วก็ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งก็กำละ5เดี๋ยวบีจะมาต้มค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ ทุกคนดูสิ อันนี้5 บาท อันนี้5 บาท โอ้มัน ชาวบ้านนะคะเขาเอามาขาย แล้วก็จะมีผักแพรว บีก็ซื้อมา เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี้ย20 บาททุกคน บีก็แบบตกใจมาก แม่ทำอะไร อือหือสวยจังเลย ทุกคน กะทิออกไปลูก ดู ไม่เอาครับ นี่ทุกคนดู <laughs> ลูกเบลอเลย มะม่วงอะไรแม่
หัวช้าง
ต้นนี้ก็แดงแล้ว แต่มันไม่กินไม่อร่อยเนาะ
เออมันต้องสุก
มะม่วงอันเนี้ย
ถ้าไม่ใช้ตะกร้อแล้วมันหล่นลงมาแล้วมันช้ำหมด
ทำก็ไม่มีคนกินทำไมให้อย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน <laughs> ดูหมาบีขี้อ้อน <laughs> จ้ะ
เนี่ย ดู ไม่ว่า
สวยจัง
อะไรนะ
อยู่สิเนี่ย
กิ่งนิดเดียว โอ้โห ใหญ่เท่าหน้า
ออกมา
ก็คือ อ่ะมันกินอะไรคะ
โรตีมันกินไอ้นี่กระดาษ ไปทุกคน บ้านรกหน่อยนะคะยังไม่มีเวลามาจัดเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ค่ะต้นนี้อร่อยนะทุกคน <laughs> บีกินไปเป็นแบบหลายลูกมากเลยนะ เอาบันไดอันนี้ทุกคนปีนขึ้นไป มีแผนจะจัดสวนอยู่แต่ว่าเราไม่มีเวลาเนาะทุกคนเพราะว่ามาก็แป๊บเดียวเลยยังไม่ได้มีแผนจะทำอะไรนะคะบ้านก็เลยทรุดโทรมไปตามเวลาเพราะว่าบีปลูกไว้ประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีคนอยู่ แล้วก็ จะลูกปิด ก็แม่บอกให้หนูปิดตั้งนานแล้วหนูไม่ปิดให้แม่เลย โอเค <laughs> เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ <laughs> ตรงนี้นะเยอะมากเลยนะคะมะม่วง ทุกคนดู เดี๋ยวบีจะ ตูมให้ดูนะคะได้แค่นี้เองนะดูเยอะมากมากทุกคน <laughs> ดู มาสองตัว <laughs> อารมณ์ดีนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อกะทิจ้า แต่ดื้อมากเลยดูสิ <laughs>